สาวๆ คนไหนที่มีปัญหาในเรื่องขนตาหนาและก็ดัดยากใช้วิธีนี้อยู่แล้วก็อยากซื้อที่ดัดขนตาไฟฟ้าแบบนี้มาใช้ด้วย เดี๋ยวมาดูรีวิวในคลิปนี้ค่ะ สำหรับสาวๆที่เวลาแต่งหน้าแล้วมักจะมีปัญหาช่วงที่เราต้องดัดขนตาที่หนาให้ยาวงอนขึ้น แล้วเคยลองใช้วิธีนี้นะคะที่ช่างแต่งหน้าทำกัน คือเอาไฟแช็กมาลนที่ ขนตาแบบนี้แล้วตัวเองไม่ค่อยชอบนะคะ วันนี้ลองเปลี่ยนมาใช้ที่ดัดขนตาไฟฟ้าแบบนี้ให้ได้ดูกันค่ะ เมื่อได้รับสินค้านะคะ หน้าตากล่องของที่ดัดไฟฟ้าก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ชื่อไม่แน่ใจว่าอ่านว่าอะไรนะคะ แกะเข้าไปก็จะได้รับสามสิ่งนี้นะคะ ในกล่องพี่วรรณสั่งมาสีชมพูรุ่นนี้เขาจะมีสองสีนะคะ สีชมพูกับสีขาวค่ะ วิธีการใช้งานก็คือครั้งแรกนะคะ เราก็ต้อง ชาร์จไฟ เข้าไปในแบตเตอรี่ของที่ดัดไฟฟ้าตัวนี้นะคะ เริ่มชาร์จไฟก็จะขึ้นเป็นสีแดงแบบนี้ เมื่อเต็มแล้วมันก็จะดับนะคะ คราวนี้เราก็มาลองใช้งานกันดูค่ะ วิธีการใช้งานก็ไม่ยากค่ะ แค่กดปุ่มสวิตช์เปิดอันนี้แช่ทิ้งไว้นะคะ สักครู่ก็จะเป็นไฟสีเขียวที่อยู่ในระดับอุณหภูมิ หกสิบห้า เซลเซียสนะคะ แล้วก็ปรับความร้อนเพิ่มกดอีกทีนึงค่ะ เปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินนะคะ ระดับความร้อนก็จะอยู่ที่ประมาณ แปดสิบห้า เซลเซียส ก่อนใช้งานก็แตะๆดูอุณหภูมินะคะว่าร้อนไปไหม ถ้าเกิดอยากลดระดับความร้อนลงอีกก็กดอีกครั้งหนึ่งค่ะ ก็จะเปลี่ยนเป็นไฟเขียวนะคะ เดี๋ยวพี่วรรณก็จะมาทดลองใช้งานให้ได้ดูกันนะคะ ที่ขนตาพี่วรรณค่ะ ซึ่งเวลาที่เราเปิดใช้งานนะคะ ต้องทิ้งไว้ประมาณ สิบถึงสิบห้า วินาทีนะคะ กว่าเครื่องของมันจะร้อน แต่เท่าที่สัมผัสดูแล้วนะคะ ความร้อนเนี่ย เปิดที่ไฟสีน้ำเงินเนี่ย ค่อนข้างจะโอเคเลยนะคะ มันไม่ได้ร้อนมากจนแบบทนไม่ไหวนะคะ แต่ถ้าใครไม่ชอบก็ปรับเป็นสีเขียวก็ได้ค่ะ ของพี่วรรณเนี่ยขนตาค่อนข้างสั้นนิดนึง อาจจะเห็นไม่ชัดเท่าไหร่นะคะ แต่เท่าที่ได้ใช้งานดูแล้วเนี่ย ก็ค่อนข้างดัดขึ้นเหมือนกันนะคะ ถ้าเกิดใครไม่ถึงกับขนตาหนามากๆเลยเนี่ย ก็ใช้งานได้ดีเลยค่ะ เมื่อเราดัดได้ในองศาที่เราชอบแล้ว เราก็ใช้มาสคาร่านะคะ มาปัดขนตาเพื่อให้มันงอนเด้งอยู่ทั้งวันแบบนั้นได้เลยค่ะ เดี๋ยวพี่วรรณจะปัดมัสคาร่าให้ได้ดูกันนะคะ ว่าเมื่อปัดแล้วเนี่ยขนตาของพี่วรรณเนี่ยขึ้นมาได้แค่ไหนนะคะ อันนี้จะอาจจะเห็นไม่ชัดเท่าไหร่นะคะ แต่ถ้าใครนี่มีปัญหาในเรื่องขนตามากๆอย่างเงี้ยเนี่ย น่าจะใช้งานได้ดีกว่านะคะ ใครสนใจเดี๋ยวพี่วรรณแปะลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้ค่ะ